สวัสดีจ้า
ใช่
พ่อโจมาส่งอีหลาขึ้นรถกลับบ้าน
พ่อเขาใกล้ยังไม่ได้นั่นแหละคือมือพ่อเขาให้เราก็ไม่ได้เขาใกล้พ่อ
ค่อยไปเห็นนั่น คอมเมนต์เป็น เออ
บางครั้งความดังเห็นคนเปลี่ยนไปดิ
อุ้ย
ความดังเห็นคนเปลี่ยนไป
จากอัลบั้มหนึ่งบอกก็บ่เศร้าเขียนหรอกลูก
ยังไงก็คือขณะนี้ก็ยังยังซี่แล้วต่อไปก็สิเบื่อหาพ่อเลย
เออ
คือแต่พอบอกเห็นว่าพอบอกเห็นเอามือไปเท้าตาไปไหนเอาบางทีแหละพ่อสนใจเลย พ่อสนใจยังพ่อสิบอกพ่อสิบอกพ่อสิสอน
เดี๋ยวพวกมาไล่มางอแบบไปไปไป
เอาพวงมาลัยมาง้อ
บ่บ่บ่พ่อบ่ต้องมาแลกด้วยเงินพ่อ
อุ้ย
เอาพวกมาไล่มางอ
บ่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  บ่บ่บ่
ไปแล้วพ่อจะไปแล้ว
บ่บ่พ่อไม่ได้หนาเงินปานนั้นพ่อไม่ได้หนาเงินปานนั้น
พ่อจะเฝ้าย่างไปน้ำกรดเพิ่น พ่อพ่อ
ให้เราหาก่อน
พ่อไม่หนาเงิน
เราหา
ให้เราหาก่อนมาลัยอยู่ใส่
พ่ออยู่นี่อยู่นี่
มาลัยอยู่หลังรถนี่นี่
นี่แหละรถแอดมินใส่รถแอดมินแม่
อยู่พี่จ้าเอ็มมันอยู่ข้างหลังจ้า
รถแอดมินแม่เอาไว้ไฟมาเก็บมา ดูมือเพิ่นบ่สนใจว่า ดูมือเพิ่นบ่
อ๋อ
ลงมาเลย
พวงมาไล่เนี่ย กับพวงมาไล่เอาพวงมาไล่มางอพ่อแม่จ้า
พออุตส่าห์ดีใจว่าสิมาคล้องพอเป็นหมื่นเป็นแสน
พวงมาลัยเนาะ
เพิ่นมาแล่นไปพวงมาลัยมาพะนะ
เอาพวงมาลัยเนาะ
พวงมาลัยมาให้พอกับพวงมาลัยมาพอพอ
จริงใจสักพวงมาไล่พวงนี้พ่อมาเนี่ย
คือคุณว่ามันคือพ่อไม่ไปให้กูอยู่หน้าหันแต่ว่า ไม่พวกนี้สิ
คนละพวงจ้ะคนละ
คนละพวง คนละพวง
พ่อโจถ้าเอามันสิบสอง
ไม่เอาไม่เอาอันนี้พูดไปก่อนนะพ่อไม่เอาตังค์อันนี้พูดไปก่อนถ้าสิบสองขอมาในพ่อพ่อจะโกรธมากไม่เอาพ่อไม่เอาตังค์
เอาบอสมันเป็นมาลัยมาต่างหากมาลัยต่าง
ไม่เอาไม่เอา
เฮ้ยไม่ได้เวลาบอก
หากไม่เกี่ยวกับ
ใช่
ไม่ได้แต่ว่าช่วง
ลูกไม่ใช่ของลูกแต่เป็นมาลัย
ช่วงเพลงล่ะพอตรงไม่ใส่ชุดมาลองกองแกก็พอนนเป็นหมอแคน
เออ
เออ
มันเป็นมาลัยต่างหากไม่ได้เกี่ยวกับมาลัยอุ้งอิง
มาอะไรมาจากไหนถ้ามาอะไรจากแม่หน่อยมาอะไรจากอุ๋งอิงไม่เอาพ่อไม่เอา
ไม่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 
พ่อโกรธเลยไม่เอาแล้วพ่อจะให้คืน
มาลัยทางอื่น
ลงมาขึ้นหน้าหรือหน้าเวทีพ่อจะเอาของคืนไม่เอา
แต่ว่า แต่ว่าพ่อโจต้องขึ้นไปไอ้นั่นกับ
เป็นหมอแคนให้ล่ะ
พ่อไม่เอาพ่อมีตังค์แล้วพ่อต้องให้ลูกสิไม่ใช่ลูกมาให้พ่อ
แมน ไปมอบเครื่อง
ช่วยหายใจ
ช่วยหายใจแล้วก็
ใช่
ไม่เอียงหลายอย่าง ไอ้วิกกี้ทำชุด
อ่า
โอ๊ย
แต่ว่าไม่เอาต่อไปนี้ห้ามให้มาในพ่อโอเคไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวมื้อเช้ามื้อเช้าเดี๋ยวทักหาให้
คือพ่อไม่ใช่คนแก่ขนาดนั้น
ว่ามันมีร้านหมู่ที่มันเช่าชุด
ถ้าพ่อแก่พ่อหาไม่ได้พ่อเอาให้พ่อ ตอนนี้พ่อมีลมหายใจที่จะหาเงินอยู่
แค่ให้หลานเด้อ
เข้าใจไหม อะไรนะ
หมอแคนให้หลาน
เป็นหมอแคน
โชล่า
เออเออเออ อ่าไพโคไพโค
แต่แต่
เอาก็คือแทนนี่ เอาก็คือแทน
วันน้ำเดียวขึ้นรถแล้ว
พวกหลังมันจะเดี๋ยวไปไปหานอน เอากอดโอ้ยเนาะ
เติมวันเนาะที่สิบสองเนาะ
อิงสรุปว่าพ่อโจเศร้าเขียดไป
เศร้ายัง
ป้าป้าพ่อแล้วโอ้ยมือพ่อกันยี่ใช่ก่อน
เศร้ายัง
คนเศร้าเขียด
มือแล้วอ่ะมือแรกนี่แล้วเนาะ
น้องบุญมากน้องบุญมาก
อำเภอหนองบุญมาก ตลาดตลาดหนองบุญมาก
แม่หน่อยสิไป
จะมาหายังตียิง
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอย่าเฮ็ดจังซี่
นี่ครับลำเพลินออนไลน์
โอ้เร็วเร็วมาสามมือ
อ๋อแม่แหละสิไปแล้ว
สาม
จะว่าไป
มันต้องแบบนี้
แม่น่ะสิกลับบ้าน
ว่าไปว่ากลับบ้าน
พี่น้อง
แม่น่ะสิไปแล้วบ่โอ้ยสิเว้าคือแฮง
บ่ได้อยู่แล้ว
ว้าย
ตัวเดียว
เดี๋ยวไปทักน้ำดอก
แม่เขาบอกกินในนั้นพิเศษ
บ่ได้
โอเคนะตามนั้น ไม่ต้องฟ้องมาให้พ่อ
เคยเป็นเขาเขียนให้หลาน
พ่อมีตังค์แล้วพ่อต้องเอาไปส่งให้ลูกไม่ใช่ลูกมาให้พ่อถ้าพ่อแก่แล้วก็เอาไปให้ลูกพ่อ พ่อหาตังค์ไม่ได้ค่อยมาให้ลูก
วันที่ วันที่สิบสองก็ต้องคล้องเวลาสิบสองมาไล่เวลา
พ่อมาให้พ่อ พูดไปก่อน
พ่อรถพ่ออยู่พี่จ้า
รับค่ะ
พอนอนสิบสองสิบสี่สิบสี่วันวาเลนไทน์สิบสี่สิบห้านี่เพราะว่าครบรอบ
วาเลนไทน์อยู่ไสมันบ่แม่น
วันไทยอยู่ใส่มันนี่เดือนมกรา
โอ้ยมันไทยเดือนเดือนมกรายิง
เดินให้เดือนหน้าลูก
เดือนกุม
อันนี้เดือนมกราจะหนู
ห้าแม่สิบสองหลาขึ้นไปที่อยู่บ้านเจ้าของแม่พ่อก็ต้องคล้อง
สิบสี่วันวาเลนไทน์
แล้ววันที่
อันมันเป็นอีหยังมันคือปีแท้เนี่ย
พูด
มันเป็นทรงมา
เดี๋ยวเข้าข้างหลังบอกว่า
ให้แม่สวดบ่
สิบห้าเนี่ยเป็นบ้านเดียวครบรอบวันที่สามหน่อยปีนึงแล้วเป็นครบ
อันแม่บีไม่น่าสิเล่าให้ฟังว่าเมื่อคืนมันไปเข้า
แล้ววันที่สิบสี่กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์กับสามหมื่น แล้ววันที่
มาบ๊ายบายทุกคน
บ๊ายบายค่ะ
เอาอันนี้ไปก่อนเลยลูกเนาะ
เอาตุ๊บเชียร์เดี๋ยวเราลูกรถไปได้ปี
เออเอาไปจับเอาไปจับเอาเลยเด้อ
เอาไปจับก่อน <laughs>
เอาไปจับน้ำมาเลยเนี่ย
หมอบเลยบอกหมอบให้ลอย
พ่อว่าพ่อขอเป็นเมาปีนึงเลย
โอ้ย
หมอปีนึงเลยเนี่ยหมอ
เดี๋ยว
พ่อแล้วก็สิบสาม
พ่อขอแพ็กเกจเมาเมาไล่ปีได้บ่ลูก
สิบสาม สิบสามก็เกิดลามีติ้ง
เออ
อ๋อมันเป็นวันที่สามสิบธันวา
ปิดวงลงก่อน
กรก
แสน
ธันวาเสร็จกรกฎา
มือเซ็ตเนี่ย
แสนหนึ่งแล้วก็วันที่สิบสามกรกฎาคมก็เป็นงานเกิดลาแล้วก็งานมีติ้งแล้วก็สามแสน
เหมารวมได้สาให้มันแล้ว
พ่อเอาแบบเมาได้บ่
เอาแบบเหมาเลยบอบอกไปล่ะ
พอนอน ไปดิ
ตัวตัวไหนมาอีก
ได้จ้า
บอกแล้ว
เฮ็ดอุ่นรุ่นเนี่ย
พงพง
ต้องไปซื้อใส่ใหม่เนาะใส่เอ็มแล้วเนาะ ใส่เอสไม่ใช่แล้ว
ไม่ได้แล้วแม่
เปีย
โอ้ย
เอ็มไม่ได้เอเอสไม่ได้แล้วตัวเอ็มแล้ว
สองงานดีกว่า
เขากำลังไว้เจริญเติบโต
อยู่
พูด
น้อง
ตัดสุดเพชรบ่ทันแหน
น้องอยู่ในช่วงกำลังเจริญเติบโตไม่น้อย
ใช่ รู้เข้าใจว่าเป็นว่าเป็นวัยของน้อง
ร้านน่ะบอกเพื่อนเพื่อผ่าหลายๆแน่
เออ
เพื่อพาเดี๋ยวเพื่อเพื่อคอมมันเยอะๆ
แต่ว่า แต่ว่าตอนนี้คือตัดไม่ทันแล้วนะมันไม่ใช่ตัดได้แค่วันสองวันนะ
เพื่อแก้ ไม่ทันแล้ว
มันตัดข้ามปีเลยนะ
ไม่ทันแล้ว
อ่ะเอามาขึ้นขับแล้วกันไปทางไหน
มาพี่วันนี้ทำให้ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สองก็พอมาได้ล่ะ
<laughs>
หนึ่งสอง รูปหนึ่งนะจ๊ะ
เดี๋ยวเอากล้องเอากล้อง
เมื่อกี้ใคร
ฮะ เมื่อกี้พ่อโจค่ะ
จ้า
กลับกันเลยบ่เนี่ย
เมื่อเราไปละ
เดี๋ยวมาเสียหลวมเธอทาเลยอ่ะ
หกหกยังกว่า
บ๊ายบาย
ไปต้อใช้หวานเนี่ย
น้องบุญมากค่ะ น้องบุญมาก
แม่จะเกิดขั้นแต่ขั้นนี้
ไปว่าปั๊มไถมันไปทางไหน
ไปทางใดก็เอาไปทางกันก่อนแล้วค่อยแยกกัน
ไปทางไหน
เอ๊ะมันไปทางเดียวกันอยู่หรอ
ไปคนละทางกับไปทางเดียวกันก่อนแล้วค่อยแยกแค่เดียว
ไปคนละทาง
มันไปคนละทาง
แยกไปทางคุณคุณอาจจะไปทางพี่
อีสานล่างเอาลงทางนี้เลย
สิมาเห็นหน้าปิ๊บปิ๊บจังไหนไปบ้านสิไปลำแพนมาเร็วๆมันอิงต้องไปเป็นผู้ดูแลแม่
ไป
เพราะอุ๋งอิงสิกลับบ้าน
อุ้งอิงกลับไปเฮ็ดมาไล่ไปเตรียมงานเฮ็ดกับข้าว
เออ
แน่
บ่ยากบ่ยาก
บวมแน่อุ้งยิงบวมน้ำ
ไม่ยังกินน้ำเมื่อคืนนี่
บ่ยาก
ใส่สุดได้
องอิงก็โตใหญ่แท้
อุ้งอิง
แม่สู้ตัวหนึ่งต่อมาต่อกันก็สู้อื่นไหน
องอิงก็โตใหญ่แท้
เวลาลาลา
เดี๋ยวเดี๋ยว
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
อย่าเพิ่งว่าแต่แม่ดูของตัวเองหรือยัง
<laughs> สวัสดีค่ะ
ให้แล้วแทบเขาแน่แทบเขาด้วยว้ายว้าย
สวัสดีค่ะ โอเคค่ะ พี่น้องพอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า
บ่ได้
ปล่อยมัน